สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาแนวแปลก มาชวนเพื่อนๆทำปกคลิปเปลี่ยนชีวิตค่ะ วิธีการทำปกคลิป ง่ายๆ ภายในหนึ่งนาทีนี้นะคะ อาจจะทำให้ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ คลิปของเรามีการเปลี่ยน หมายถึงเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะคะ เพราะว่าปกคลิปนี้สำคัญไฉนก็เหมือนเช่นกันกับชื่อนะคะ ชื่อนี้สำคัญไฉนเช่นเดียวกันกับปกคลิป มันเปลี่ยนได้จริงๆนะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ แล้วก็วิธีทำที่ เอาออกมาให้ดูนี้มันคือเป็นวิธีที่แบบ ที่ง่ายสุดๆแล้ว เราทำแบบนี้ไปก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้อะไรให้มัน มากไปกว่านั้นนะคะ ติดตามชมเลยค่ะ เรามาเริ่มทำปกคลิปง่ายๆ ภายใน หนึ่ง นาที หรือว่าไม่ถึงด้วยซ้ำไปนะคะ ด้วยระบบ แอป KineMaster นะคะ แล้วเราก็เลือกไปที่กดเลยค่ะ กดลงไปแล้วก็เลือกที่ สิบหกต่อเก้า แล้วก็ไปกดที่ Media นะคะ เพื่อที่จะรูปเลือก เอ้ย เลือก สีพื้นหลัง เลือกสีพื้นหลังสีอะไรก็ได้นะคะ มา มันก็จะเป็นแบบนี้ พอเป็นแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ไป กดที่ layer นะคะ layer ออกมาเราก็ไปกดที่ตรงหารูปภาพมา เราจะเอารูปภาพไหนมาใส่เพื่อที่จะทำปกคลิปทำคอนเทนต์ของคุณ ทำอะไรก็ช่างนะคะ ทำโฆษณาทำอะไรก็ช่าง ไปเลือกรูปมา ดึงรูปลงมาได้แล้ว แล้วก็ มาดึงรูปให้เล็กหรือว่าใหญ่ตามต้องการตามความเหมาะสมของคุณตามคอนเทนต์ของคุณนะคะ แล้วเราก็กดถูก พอกดถูกเสร็จ ปั๊บ กดถูก นี่นะคะ พอกดถูกเสร็จสับเรียบร้อย เรา ก็ไปกดที่ layer เพื่อที่จะทำเขาเรียกอะไร เพื่อที่จะเขียนตัวหนังสือ เขียนตัวหนังสือเสร็จได้เสร็จสับเรียบร้อย แล้วก็ไปกดตกลงค่ะ กดตกลงเพื่อที่จะมาปรับเปลี่ยนไอ้นี่ตัว A A ก็คือเลือก <coughs> ตัวอักษรว่าเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็เลือกสีใส่ลงเป็นสีขาว แล้วก็เปลี่ยนสีขาวจากเป็นที่อื่นกดลงไปตรง ที่เราอยากได้ ลองดูค่ะ ต้องลองนะคะ ในเมื่อเรากดเราก็ต้องลองดูว่ามันมีอะไรในตัวตรงนั้น <coughs> มันไม่ได้ยุ่งยาก พอเสร็จสับเรียบร้อย เราก็เอามาวางเลย แล้วก็กดถูก กดถูกแล้วจะเขียนอย่างอื่นใหม่ ก็เขียนได้เลย เขียนไปตามสะดวกตามสบายจะทำอะไรก็ได้ นะคะ เราต้องลอง แต่ถ้าเราไม่ลองกดเราจะไม่รู้ ค่อยๆลองสังเกตดูก่อนนะคะ ว่าถึงไหนแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามรับชมนะคะ ต้องลองทำดูนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า คลิปนี้มันปกคลิปนะมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆนะคะ ลองทำดูคือมันทำง่ายๆ อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนได้ทำเป็นนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ทักทายใต้คลิปได้นะคะ